แอบดูเด็กๆกำลังนอนกัน อ่ะตื่นซะแล้ว <laughs> เป็นไง เป็นไงคนสวย คนสวย คนสวยตื่นแล้วเหรอ เฮ้ย <laughs> หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่คนสวย คนสวย ตูนคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย ทำไร นอนสบายเหลือเกิน โอเค พักผ่อนตามอัธยาศัยก็แล้วกันนะ อ่ะ หนูตุย หนูตุยสวัสดีครับ หนูตุยสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ตัวเองไม่ค่อยเรียบร้อย ไม่ค่อยนอน ตุยนี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ โอเคนะคะ โอเค โอเค คนหล่อ คนสวยอีกสักท่าสิ คนสวยอีกสักท่าสิ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานจังเลย ยิ้มหวานจังเลย